เล่นหนีคนแก่เหรอวะมึงอะ
พูดมาเข้ามา
เฮ้ย อยู่เฉย เฮ้ยหยุด พี่ตัวไว้
นั่งนะคุณ นั่งนะ
เอา
อยู่เฉยนะ
รู้นะมันไส้
แล้วกูไปเกี่ยวอะไรกับมึงเนี่ย
มึงต้องไปที่ระบายลมกูแล้วล่ะ
เออได้เดี๋ยวเจอกัน
นี่เหรอวะ
โอเคได้เลยจะเล่นใช่ไหมได้
สายเลือดของไอ้โลกอะไร
อย่าเลย
ทุย ฝีมือเนี่ย
อย่า
ไม่ผิดอะไรเลย
ไปเดี๋ยวมัน
กับพวกทหารชั้นต่ำปลายแถว
แอะ เดี๋ยวผีผลัก
มึงก็ฆ่ากูเลยสิวะ
เฮ้ย ถ้าหน้ามึงไม่เหมือนเมียกูสักนิดกูข้ามไปแล้วไอ้มิทา
ไอ้ไอ้เบล
มึงจำไว้นะ ฆ่ามึงตอนนี้มึงก็ตายเปล่า มึงก็จะสบายไปแต่กูจะให้มึงทรมานตายทีละนิดละนิด กูจะปล่อยมึงถือว่าทำบุญปล่อยหมาทั้งตัวเนี่ยเห่าหอนต่อไป แต่เด็กปากไม่สิ้นกินน้ำนมอย่างมึงเนี่ย ต้องได้รับการสั่งสอนใช่บ้างไอ้เด็กชั่ว เฮ้ย
มานั่งดูมานั่งดู
อยู่เฉยนะ
อยู่ ยุ่งอะไรหรอก
เป็นไง
มึงไม่ช่วยกูเลยวะ
ช่วยอะไรแล้วมันเจ็บ
มึงจำไว้นะ
พูดมา
คุณ
ไอ้คนที่ถูกตบหน้าด้วยมือซ้ายเนี่ย มันหมายถึงอะไร มึงคิดออกเมื่อไหร่ แล้วตามมาหากู กูจะรอมึงกลับมาแก้แค้นไปก่อนเว้ยลูกหมา
มันพูดอะไรของมันวะ
มันหมายความว่าไงวะคนถูกตบหน้า
มึงมีโทษ
นี่สิลองเล่นสิลองเล่นสิ
ด้วยมือซ้าย คืออะไร
เจ็บใจนะ
เดี๋ยวเป็นเป็นสอนรามดิแป๊บ
เป็นสอนรามนะ
เดี๋ยวเป็นบิ๊กเดี๋ยวเป็นบิ๊ก
ได้ได้ได้
ไอเด็กปากไม่สิ้นกินน้ำนมอย่างมึง
จะทำอะไรข้าพเจ้าหรือ ข้าพเจ้ากลัวแล้ว
เด็กอย่างมึงอ่ะ
ทำไมเหรอ
ต้องโดนสั่งสอนซะบ้าง
จะทำอะไร โอ๊ยเจ็บจังเลยจ้าเจ็บจังเลย
นั่งเฉยๆ แล้วมึงจำไว้ด้วยว่า คนที่ถูกตบหน้าด้วยมือซ้ายมันหมายถึงอะไร
ไหวโง่ไม่รู้ไงมือซ้ายอ่ะเขาเอาไว้ล้างตูด เจ็บจังเลย ทำกลัว
เล่นอะไรนักหนาเนี่ย ทำไมไม่ช่วยกูไว้
ก็มันช่วยไม่ได้มันเก่งอะฝ่าบาท
นักรบเก่านะทั้งผัวทั้งเมียเลย
เจ็บใจนะ
ตบหน้าในมือซ้ายด้วยอ่ะสกปรก
ตบหน้ากู มึงเหยียดหยามกู
อย่ามากด้วย
กูไม่เชื่อ ว่ากูจะจับตัวมันไม่ได้ ไม่ได้เล่ห์เอาด้วยมนต์ไม่ได้มนต์เอาด้วยคาถา กูจะตามมันไปตามไปจนกว่ากูจะจับตัวมันได้
ไปก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
หุบปากตามมา
ผมพูดแล้วคุณก็ไม่เชื่อผม